สมมุติว่าเราขับรถไปชนคน อันเนี้ยเราก็ต้องชดใช้ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งค่าเสียหายตรงเนี้ยก็มีตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านขึ้นไปเลย แล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันใหญ่หรือมันเล็กแค่ไหน ประกันรถยนต์ที่ไหนดี by Priceza Money ผมเติ้ลครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง สี่ คุณสมบัติเนาะของคนที่ไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้ ประกันรถยนต์เนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยก็จะมี สอง แบบ จะมีพรบกับมีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจใช่ไหมครับ ซึ่งพรบเนี่ยทุกคนต้องถูกบังคับให้ทำอยู่แล้ว เลือกไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีรถก็ต้องทำพรบอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาพูดในส่วนของเรื่อง ประกันภาคสมัครใจ หรือว่าไอ้พวกประกันชั้น หนึ่ง สอง สาม นี่แหละ ด้วยความที่มันชื่อประกันภาคสมัครใจอ่ะนั่นหมายความว่าทุกคนอ่ะสมัครใจทำก็ทำไม่สมัครใจทำก็ไม่ต้องทำก็ได้ วันนี้เราก็จะพูดกันว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะไม่ต้องทำประกันโอเคเริ่มจากคุณสมบัติข้อแรกของคนที่ไม่จำเป็นต้องทำประกันนะข้อแรกก็คือต้องมีเงินเพียงพอที่จะจ่ายค่าเสียหายหรือว่าค่าชดเชยที่เกิดขึ้นเช่นสมมุติว่าเราขับรถไปชนคนใช่ไหมอันเนี้ยเราก็ต้องชดใช้เหมือนถ้าเขาบาดเจ็บเราก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือว่าถ้าเขาพิการหรือว่าถึงขนาดเสียชีวิตเนี่ยเราก็ต้องจ่ายค่าชดเชยต่างๆให้เขาแล้วสมมุติว่าถ้าเราขับรถไปชนรถเหมือนกันชนเสาไฟฟ้าอะไรต่างๆที่ไม่ใช่คนถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราก็ต้องรับผิดชอบซ่อมรถเขาหรือว่าซ่อมทรัพย์สินที่มันเสียหายที่เกิดจากการที่เราไปชนเนาะเราก็ต้องจ่ายค่าเสียหายตรงนี้ซึ่งค่าเสียหายตรงนี้ก็มีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านขึ้นไปเลยแล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันใหญ่หรือมันเล็กแค่ไหนซึ่งก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันก็คือหลักพันหลักหมื่นเนี่ยก็อาจจะเกิดได้ง่ายหน่อยใช่ไหมแต่ว่าถ้าหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอะไรเงี้ยอาจจะเกิดยากหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดไม่ได้ใช่ไหมเราก็เห็นในข่าวกันทุกวันว่าแบบขับรถชนคนต้องชดใช้ค่าเสียหายเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนอ่ะมีเงินเพียงพอที่จะแบบรับผิดชอบค่าเสียหายในส่วนเนี้ยก็บอกได้เลยว่ายังไม่จำเป็นต้องทำประกันหรอกนะครับข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องเงินใช่ไหมโอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินไม่เป็นไรมาฟังข้อสองข้อสองคือถ้าไม่มีเงินเราก็ต้องมีหลักทรัพย์สำรองเพียงพอที่พร้อมที่จะขายด้วยนะเช่นพวกบ้านที่ดินหรือว่ารถที่เราแบบมีแล้วเราสามารถขายเพื่อมาเป็นเงินสดได้เพราะว่าถ้าเกิดเหตุแล้วเราเกิดเงินสดไม่พอคู่กรณีอ่ะเขาก็สามารถเอาเรื่องอ่ะไปฟ้องศาลได้ศาลอ่ะเขาก็จะมาเช็คว่าเราเรามีหลักทรัพย์อะไรบ้างแล้วเขาก็บังคับให้เราขายเพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าเสียหายให้กับคู่กรณีทีนี้ต่อไปเป็นข้อสามคือข้อสามเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีดวงที่แคล้วคลาดจากอันตรายเออเพราะว่าอันตรายหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันก็เกิดได้จากทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งคนอื่นใช่ไหม
Okay.
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติขับรถแล้วเราหลับใน เราก็ต้องดวงดีพอที่เราจะตื่นทัน ก่อนที่รถมันจะชนอะไรสักอย่าง หรือว่ากรณีนอกถนนก็ได้ เราไปดูหนังรอบดึก เราไปจอดรถไว้ในห้างดึกๆ ใช่ไหมแล้วมีขโมยเดินมาที่ชั้นที่เราจอดรถอยู่ เราก็ต้องดวงดีพอเหมือนกันที่ขโมยอ่ะ จะไปขโมยรถคันอื่นที่ไม่ใช่รถเรา ซึ่งอย่างที่บอกแหละ ถ้าเกิดว่ามีข้อเนี้ยมีข้อเดียวข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามันจะไม่เกิดมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะใช่ไหมพอมีข้อ สามปุ๊บถ้าดวงเราแคล้วคลาดจากอันตรายแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ ต่อไปข้อ สี่ ข้อสุดท้ายละ ข้อสี่เนี่ยที่เอามาไว้ข้อสี่เนี่ยเพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดคิดว่าเราอ่ะจะไม่ทำประกันนะ เราควรจะมีข้อ สี่ ติดตัวไว้เลย นั่นก็คือเราต้องมีเวลาพอสมควรแล้วเราก็ต้องใจเย็นพอสมควรด้วย เช่น สมมุติว่า เราโดนรถคนอื่นขับมาชนใช่ป่ะ ต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกด้วยนะ ไอ้รถคันที่ขับมาชนเราอ่ะเขาไม่มีประกันด้วย ทีเนี้ยเท่ากับว่าเราต้องหาอู่ซ่อมรถเราเองใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเรียกค่าเสียหายเองด้วยตัวเองเลย ต้องไปเจรจากับเขาด้วยตัวเอง กระบวนการพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องมีเวลาข้อหนึ่งเนาะ ทีนี้สิ่งที่จะตามมาคืออะไร สมมุติว่าเราไปเรียกค่าเสียหายกับคู่กรณีเราแล้ว จริง ๆ คู่กรณีเราก็เลือกไม่ได้นะว่าเราจะเจอใคร บางทีเราอาจจะเจอคนแบบ เออเขายึกยักไม่จ่าย หรือว่าเขาบอกเอ้ยเขาไม่มีจริง ๆ เออเขาจะไปหาจากไหนมาให้เราอย่างเงี้ย คือถ้ามันมีปัญหาตรงนั้นปุ๊บเนี่ย คุณต้องใจเย็นพอสมควรเลยนะกับการที่จะต้องโทรตามหรือว่าเรียกค่าเสียหายจากเขามา สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมจ่ายเราจริง ๆ ทีเนี้ยเรื่องมันก็จะถึงตำรวจใช่ไหมเรื่องมันก็ถึงศาลเราก็ต้องไปเสียเวลาในการแบบแจ้งตำรวจ ฟ้องศาลก็จะเสียเวลาเพิ่มอีก ถึงบอกว่าข้อสี่อ่ะเป็นข้อที่ควรจะมีมากๆเลยเนาะเพราะว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกอ่ะถ้าเราไม่มีประกันอ่ะเท่ากับว่าเราต้องจัดการพวกนี้ด้วยตัวเองหมดเลยโอเค ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะน่าจะได้ไอเดียพอสมควรแล้วเนาะว่าเราควรจะทำประกันหรือไม่ควรจะทำประกันดี ซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่า สามสี่ ข้อด้านบนเนี่ยเรามีเนี่ยจริง ๆ ประกันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเราเลยก็ได้ โอเค แต่สุดท้ายเนี้ยอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งคือไปเจอคอมเมนต์ในพันทิปมาคอมเมนต์นี้แบบ โดนใจมาก อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกๆคนฟังเขาเขียนว่ารู้ไหมว่าประกันอะทำเพื่ออะไร ประกันอะทำเพื่อคนเหล่านี้นะ ทำเพื่อตัวคุณทำเพื่อลูกคุณทำเพื่อครอบครัวคุณ พ่อแม่คุณ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งอะเราไปชนคนเขาแบบบาดเจ็บล้มตายขึ้นมา แล้วเราต้องชดใช้ค่าเสียหายตรงนั้นอะ เท่ากับว่าทุกอย่างในชีวิตคุณอะที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันกระทบหมดเลยนะ แล้วนอกจากนั้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินที่จะไปจ่ายให้กับคนที่คุณไปชนอะ แล้วคนที่คุณไปชนอะเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ฐานะร่ำรวยมากมาย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบหาเช้ากินค่ำขึ้นมา ทุกๆอย่างที่มันกระทบกับคุณ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะก็จะเกิดขึ้นกับเขาเหมือนกันนะแล้วไม่ใช่เกิดขึ้นกับเขาคนเดียวนะ มันก็จะเกิดขึ้นกับเขา แล้วก็ครอบครัวเขาเหมือนกัน ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองตัดสินใจกันดู ก็ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็หวังดีนะครับ ขอบคุณมากครับ